ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเว็บไซต์ co.vid19.singapore นะครับ ซึ่งเขาทำโดย กลุ่มที่เป็นกลุ่มเอกชนนะครับ ที่ทำโดย funding ของตัวเอง แล้วก็กำลังรับบริจาคอยู่ด้วย ฟีเจอร์น่าสนใจนะครับ เช่นนะฮะเขารวมนี่อย่าง สีส้มคือ report อาการนะครับ แล้วก็สีฟ้าเนี่ยคือ confirm เคสที่เกิดการ confirm แล้วก็สีฟ้าอ่อนนี่คือที่ discharge ไปแล้ว แบ่งเป็นเพศชายหญิงด้วยนะครับ ก็เรียงตามเวลา ก็จะเห็นว่าช่วง พอแสดง pattern เนี้ยจะเห็นว่ามีช่วงต้นเดือนมีนาเนี่ยที่เคสมันกระโดดจ้ำขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถไปวิเคราะห์ได้ว่าช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นกับสิงคโปร์นะทำไมถึงจ้ำขึ้นไป ลงมาข้างล่าง มีแบ่งช่วงอายุด้วยนะครับ ชายหญิงนะครับ เราก็จะเห็นว่าส่วนกลางตรงกลางเนี่ยจะเยอะนะฮะข้างบนนี่อาจจะไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเพราะอายุมาก แต่น่าสนใจคือเคสเด็กเนี่ย 11ถึง20 กลับน้อยนะฮะกว่าวัยกลางวัยทำงานนะครับ และวัยกลางคน ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยได้สังสรรค์เด็กอาจจะสังสรรค์น้อยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แยกตาม สัญชาตินะฮะสิงคโปร์เยอะสุดแน่นอนนี่คือในสิงคโปร์นะครับ แต่ก็มีสัญชาติอื่นอยู่ด้วย Analytics ดีค่อนข้างดีนะครับจะเห็นว่า gender over time เนี่ยต่างกันยังไงชายหญิงขึ้นลงนะครับ แล้วก็ นี่ local นะครับกับ import เคสที่เป็น import นะครับเป็นอยู่เท่าไหร่ แล้วเป็น local transmission คือติดต่อกันเนี่ย นะฮะใน local กันเองเป็นเท่าไหร่นะครับอายุเฉลี่ย 45 ปีนะฮะในสิงคโปร์ import case totally คือ 103 แล้วก็ local transmission คือ 136 ที่น่าสนใจคืออันนี้ นะฮะก็คือเป็น เรียกว่าเป็น networking map นะฮะตรงกลางวงใหญ่ๆนี่คือสถานที่นะครับ สถานที่หลักๆที่เกิดเป็นต้นเหตุของการแพร่เชื้อนะครับ แล้วก็เครื่องบินนะฮะอันนี้คือเครื่องบิน สีเขียว พวกนี้คือคนนะครับ สีเขียวคือเคสที่โซแล้วนะครับ คือหายแล้วนะครับ ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านใช้ชีวิตปกติ สีชมพูนี่คืออย่างเช่นยังอยู่ในโรงพยาบาลยังรอตรวจเชื้อหรือว่า กักตัวอยู่ที่บ้านเป็นต้นนะครับ เราก็จะเห็น นะครับนี่คือเคสทั้งหมดที่มีในสิงคโปร์นะครับ เราก็จะทำให้เห็น pattern นะครับ แล้วก็ถ้าซูมเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าอย่างเคส 142 เนี่ยนะครับ กับเคส 162 เนี่ยเป็นผู้ชายทั้งคู่เกิดการติดต่อกันนะครับ ติดต่อถึงกันจากการสัมผัสหรือจากอะไรก็ตาม แต่ว่าเคส 140 กับ 142 นะฮะ นี่เกิดจาก Family Member คือเป็นคนในครอบครัวเนี่ยติดกันเนี่ย 1394042 เนี่ยนะครับ เป็น Family Member กันหมดเลยนะครับ แปลว่าเขามีข้อมูลที่บอกประเภทของการติด แล้วก็เห็นความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับว่าไปเกี่ยวโยงกับ location ไหนกันมานะครับ ต่อไปในอนาคตน่าจะใช้วิเคราะห์ทำ Analytics ได้หลายอย่างนะครับ อันถัดไปก็คือถ้าเราคลิกที่แต่ละคนนะครับ คลิกแต่ละคนก็จะมีข้อมูลของคนคนนั้นเคสนั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะไป view more นะครับ view more เพื่อดูรายละเอียดนะครับ ก็จะเป็นเล่านะฮะว่าประวัติเขาเกิดอะไรขึ้น เพื่อเอาไปวิเคราะห์ภายหลังเหมาะการนำไปทำวิจัยต่อมากนะครับ อายุเท่าไหร่เป็นผู้หญิงนะฮะอยู่ใน hospital อยู่นะครับ คือเป็นสีชมพูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไล่มาเนี่ยวันที่เท่าไหร่ก็ทำอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรตรวจเมื่อไหร่นะครับ พบติดเชื้อเมื่อไหร่นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดไปนะครับ funding ด้วยนะครับ ก็ request เขามองเป็นโอกาสในการ request ขอเงินบริจาคก็มีคนบริจาคไปพันกว่าเหรียญแล้ว แล้วก็จะมี plan ที่จะเปิดแพลตฟอร์มนี้ในไต้หวันนะครับ South Korea นะครับ เนี่ยไล่เป็นเปอร์เซ็นต์ให้เห็นนะครับ อันที่ไหนได้รับเงินบริจาคมากติดต่อมากเพราะใส่เป็น potential ไว้ว่าจะไป launch เมื่อไหร่นะ2 day นะครับอีก 2 วันที่ไต้หวันจะไป launch แพ็กเกจนี้ ดูเป็นหน้า map ก็ได้นะครับ ดูเป็นหน้า map ที่น่าสนใจก็คือว่าเขามีนี่ฮะแอนิเมชันนะครับ อย่างผมเลื่อนกลับมาก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยผมเลื่อนตาม time frame นะ มันก็จะเห็น pattern ของการเกิดโรคนะครับที่ detect ได้นะครับ แต่ละสีนะครับ สีอยู่ตรงนี้ความหมายนะครับ คือมีอาการนะครับ confirm นะครับ เป็นต้น มันเห็นในเชิง spatial คือในเชิงตำแหน่งเชิงพื้นที่ด้วยนะครับ ก็น่าสนใจมากคือนอกจากเมื่อกี้ networking นะฮะที่เป็น networking map นะครับอยู่นะนี่นะครับ แล้วก็ในเชิง spatial เชิงแผนที่ด้วยนะครับ ก็คิดว่าเขามีแนวคิดที่ดี คนที่ทำคือ Upcode Academy นะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ทำเรื่อง training เรื่อง coding นะครับ ก็เป็นไอเดียครับ น่าสนใจเผื่อว่าเมืองไทยเราอาจจะได้ทำบ้างนะครับ น่าสนใจครับ